ปีนี้เนี่ยหยุดปีใหม่เพียงแค่ สาม วันนะฮะเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็คาดว่ายังคงจะมีคนไทยเที่ยวกว่า สาม ล้านคน และเงินน่าจะสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับ นายยุทธศักดิ์ สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททนะครับบอกว่าช่วงวันหยุดยาวเนี่ยบรรยากาศของคนไทยเที่ยวในประเทศก็ดูจะคึกคักคาดว่าการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศของคนไทยจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ ล้านคนครั้งนี่ก็จะสร้างเม็ดเงินประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับตอนนี้อัตราการเข้าพักเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะชลบุรีจังหวัดเดียวเนี่ยอัตราการเข้าพักโรงแรมตอนนี้ขึ้นไปถึงเฉลี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยช่วงปีใหม่น่าจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนคนสร้างรายได้ก็อีกสักประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับดังนั้นตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยจนถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี่ล่าสุดเลยนะฮะอยู่ที่ สิบจุดห้า ล้านคนเข้าไปแล้วนี่นี่อีก สิบ วันก่อนถึงสิ้นปีก็มั่นใจครับว่าปีนี้ต่างชาติจะเข้าไทยทะลุ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนสร้างรายได้เฉพาะต่างชาติประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับส่วนศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี บอกว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของไทยนั้นฟื้นตัวเร็วนะครับคาดว่าจะโตเฉลี่ย สองจุดห้า หมื่นล้านบาททีนี้ในปีหน้าครับ มีปัจจัยหนุนจากกระแสการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ หมายถึงว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยนะฮะและการพัฒนาใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆของไทยซึ่งยังคงเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ที่เรียกกันว่า medical tourism ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าการท่องเที่ยวทั่วไปนะครับซึ่งระบบดูแลสุขภาพของไทยก็ติดอันดับ ห้า อันดับแรกของโลกด้วยและมีค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ต่อประชากรที่ต่ำที่สุดใน สิบ ประเทศครับ